สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ปุ้ยก็มีสตรอเบอรี่สตาร์มานำเสนอนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่สตาร์ที่เรามีอยู่นะคะ มีอยู่ทั้งหมด 3 ต้นนะคะเพื่อนๆ 3 ต้น ฟอร์มดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ก็เลี้ยงง่ายนะคะ ซื้อมาแรกๆก็เลี้ยงยากอยู่ค่ะ เพราะว่าเรายังไม่รู้ใจเขาเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเหมือนแบบเขาไม่อยู่บ้านเราอะค่ะ เหมือนเพิ่งเริ่มเข้ามา ปรับสภาพอากาศยังไม่ทันด้วยหรือเปล่านะคะ อาจจะเลี้ยงง่ายอาจจะเลี้ยงยากนิดนึงแรกๆ ไม่ค่อยโตอะค่ะ ทุกคน พอหลังๆมาก็ปุ้ยก็เลี้ยงนอกตู้มาตลอด เราเลี้ยงนอกตู้มาตลอดนะคะ ตอนนี้ก็ใบก็ใหญ่แล้วก็แตกหลอดดีมากเลยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ กระถางนี้ก็ออกดอกแล้วนะคะเพื่อนๆ สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนช่วงนั้นซื้อในช่วงราคาบอนกำลังฮิตเนาะ ราคาก็สูงอยู่ อันนี้ปุ้ยซื้อมาตอนแรกนะคะ ต้นหนึ่งก็เล็กกว่านี้อีกค่ะ มีประมาณ3ใบเอง ปุ้ยซื้อมาตั้ง600นะคะทุกคน ซื้อมา600บาท แต่ตอนนี้ถูกแล้วค่ะ บอนสตรอเบอรี่สตาร์แต่ว่าสวยค่ะ สวยมาก อันนี้ที่ตอนแรกเรามีอยู่ต้นหนึ่งแล้วปุ้ยก็เลยทำการขยายพันธุ์นะคะ ด้วยการผ่านะคะ ผ่าหัว ก็แยกได้เท่านี้ค่ะ แยกได้ทั้งหมดก็3ต้นเนาะ เพราะว่าเราแยกเป็น เราทำแบบหัวใหญ่ๆเอานะคะ ก็มันก็ได้น้อยนะคะ ตอนแรกหัวนิดเดียวค่ะ ประมาณนิ้วชี้ได้อะค่ะ หัวเล็กมาก ปุ้ยก็เลยลองดู ลองผ่าดูก็ได้ประมาณ3ต้นเนาะ แล้วก็แบ่งปันให้กับเพื่อนไปต้นหนึ่งนะคะ แบ่งปันไปต้นหนึ่งก็เลยเหลือเท่านี้ค่ะ เหลือต้นแม่1ต้นแล้วก็ต้นลูกอีก2ต้นนะคะทุกคน ฟอร์มดีฟอร์มสวยนะคะ ฟอร์มสวยอยู่ นี่นะคะ เขาไม่ค่อยชอบแดดแรงๆนะคะทุกคน โดนแดดได้ค่ะ แต่ว่าไม่ชอบแดดที่แรงเกินไปเนาะ ลองเอาไปตั้งไว้ตรงที่แดดแรงแล้วนะคะ ก็อยู่ไม่ค่อยทนค่ะ ใบก็จะไม่สดชื่นแบบนี้นะคะ อันนี้เอาไว้กึ่งร่มกึ่งแดดเด้อเพื่อนๆ เช้าๆนี่ก็จะโดนแดดส่องได้อยู่ สายๆก็จะร่มนะ ทุกคน ตรงนี้ เนี่ยค่ะเลี้ยงง่าย3ต้นนี้ก็คือจะไว้เป็นแม่พันธุ์ทั้งหมดจะเอาไว้ทำขยายพันธุ์ทั้งหมดนะคะ ปุ้ยก็เลยเลี้ยงไว้เรื่อยๆยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางค่ะนี่ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางเนาะ ในนี้ปุ้ยก็จะใส่น้ำไว้แต่ตอนนี้น้ำแห้งแล้วยังไม่ได้เปลี่ยน ทุกคนดู นี่นะคะ ดูรากของเขา นี่นะคะ โอเคอยู่ค่ะทุกคน สวย สวยมากๆเป็นแบบบอนสีดอกเอ้ยสีแดง ขออภัยค่ะทุกคนสีดอกว่าสั้นไหม สีออกแดงๆชมพูชมพูนะคะ สวย อันนี้ก็จะเป็นต้นแม่ รากเยอะแล้วค่ะนี่แต่ยังไม่ได้ เปลี่ยนกระถางนะคะก็ไม่ได้เปลี่ยนหรอกค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ใส่น้ำกับจานเขาไว้อย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ออกดอกแล้วแต่ก็ผสมเกสรไม่เป็นนะคะก็ปล่อยไว้อย่างนี้แหละค่ะ วิธีดูแลที่ปุ้ยดูแลก็ไม่ได้ดูแลอะไรมากมายเลยค่ะ ปุ๋ยก็ไม่ชอบใส่ปุ๋ยเม็ดเท่าไหร่ปุ้ยรู้สึกว่า ใส่ปุ๋ยเม็ด ปุ้ยก็ชอบใส่พวกปุ๋ยอินทรีย์อย่างเงี้ยค่ะทุกคน สังเกตดูว่าเป็นเชื้อราบ่อยปุ้ยก็เลยเลิกใส่ปุ๋ยนะคะแล้วก็ใส่เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแทนนะคะใช้แบบนี้แทนปุ๋ยน้ำอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ ก็ ลดการเสี่ยงจากการเกิดเชื้อรานะคะทุกคน แล้วก็ดูต้นจะใหญ่ขึ้นเร็วด้วยนะคะ อยากเลี้ยงนอกตู้ค่ะบอนทุกอย่างชอบเลี้ยงนอกตู้นะคะเพราะว่าเลี้ยงในตู้แบบ ปุ้ยรู้สึกว่า เหมือนมันโตเร็วก็จริงสวยก็จริงแต่ว่าเหมือนความแข็งแรงน้อยกว่านอกตู้อันนี้คือความคิดส่วนตัวนะคะแต่เพื่อนๆชอบแบบไหนอันนี้มันก็แล้วแต่เพื่อนๆเนาะ ปุ้ยก็เลยพยายามเลี้ยงนอกตู้มานะคะสตรอเบอรี่สตาร์บางคนเขาเลี้ยงในตู้ต้นใหญ่พุ่มสวยมากๆเลยนะคะทุกคน ต้นใหญ่พุ่มสวยมากเพราะอยู่ในตู้เนาะ แต่นี้ปุ้ยก็เลยคิดว่า เราต้องฝึก ให้อยู่นอกตู้ ฝึกให้เขาแบบได้อยู่กับบรรยากาศ แบบนี้ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ปลูกแบบนี้มาเลยก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากมายนะคะ ก็ แค่คอยเดินดูเดินเช็คอะไรแบบเนี้ย ทำไปทำมาก็ได้อย่างที่เราหวังไว้จริงๆนะคะก็นี่ก็โตสมบูรณ์ คือแค่นี้พึงพอใจที่สุดเลยค่ะทุกคนสวยมากๆค่ะ นี่ต้นแม่ค่ะ สวยมากๆสวยจริงๆยอมรับเลยสตรอเบอรี่สตาร์ เดี๋ยวให้เขาต้นโทรมต้น ใบลดใบอะไรก่อน ปุ้ยถึงจะผ่าหัวอีกรอบนะคะทุกคน คือตอนนี้ก็ยัง แตกหลอดเรื่อยๆนะคะ แตกหลอดเรื่อยๆเลย แตกเรื่อยๆ ชอบในความสวยงามของเขานะคะ ฟอร์มกออะไรแบบนี้ สวยมากๆ อยากขยายไว้ได้เยอะๆเลยค่ะ ทุกคนอยากได้พันธุ์ไว้เยอะๆนะคะ เหมือนจะอยู่ด้วยกันหลายๆกระถางอย่างเงี้ยคงจะสวยมากๆ อันนี้ก็เป็นบับเบิ้ล <laughs> บับเบิ้ลนี่ก็ อันนี้อยู่ในร่มเนาะ อยู่ในร่มเหมือนเขาจะ ใบเขาจะอ่อนแอหน่อยนะ แต่ว่าสีแดงสดสวยดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ปุ้ยก็ จะขยายแล้วค่ะ กระถางละ1ต้นเนาะ เพราะว่าอันนี้ปุ้ยก็ทำพันธุ์เหมือนกันบับเบิ้ลเลี้ยงง่ายเหมือนกันค่ะ อยู่แดดแรงๆนี่คืออยู่ได้ค่ะทุกคน ลองเอาไปไว้ในแดดแรงๆ1กระถางนะคะ คืออันนั้นทดลองค่ะ สรุปว่าอยู่ได้ค่ะทุกคน ใบไม่เฉาไม่อะไรแล้วใบเยอะ ใบเยอะมากๆ แข็งแรงมากๆค่ะเพื่อนๆ ปุ้ยชอบบอนอะไรที่มันมีลายสีแดงนะคะ คือมันโดดเด่นนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ค่ะคลิปนี้ก็ พามาดูบอนสีค่ะ ที่มีอยู่นะคะ ก็ยังไม่ได้มากได้มายอะไรนะคะ ก็เพิ่งเริ่มทำเนาะ เพิ่งเริ่มทำเริ่มปลูกนะคะ ทุกคน ค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ